สวัสดีค่ะ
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 พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อจุลีค่ะ
ค่ะ วันนี้มารับมัดจำคืนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเคเป็นไงบ้างคะคิ้วทำไปแล้วกี่ครั้งคะ
ทำไปแล้วครั้งแรกทำไปแล้วก็ครั้งมาเติมอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ก็ ถูกใจนะคะ
ถูกใจไหมคะ
ใช่ใช่ถูกใจ
ต่างจากเดิมไหม
ต่างจากเดิมค่ะ คือสามารถแก้คิ้วให้เราได้ด้วย ปกติคิ้วของเรามันจะมีแบบเหมือนก็เราไปสักที่อื่นมาแล้วมันจะมีเป็นหางมา
อ่าอ่า มีกี่หางคะ
มีสองหางนะคะ
<laughs> มีสองหาง
มีสองหางแล้วที่นี่สามารถปรับได้ดีมากนะคะ
โอเค
คือเราไม่สามเราจริงๆเราก็ไม่จำเป็นต้องไปลบอันเดิม แต่ว่าทางโรงเรียนเนี่ย
ปรับให้
สามารถปรับคิ้วให้เราโดยที่ว่ามันจะเหลือร่องรอยที่ว่ามันหางคิ้วได้เหลือนิดเดียวเองค่ะแทบจะไม่เห็นด้วยซ้ำนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าคือปรับหางให้เราโดยอัตโนมัตินะคะ
นี่ค่ะดู
ก็คือถูกใจค่ะ
ค่ะนี่ดูเลยค่ะนี่ก็คือทำเสร็จแล้วเนี่ยค่ะดูคิ้วพี่เขาได้เลย
ถูกใจมากค่ะ คือข้างนี้นะคะ จะมีแบบรอย
อืม
ช้ำๆเขียวๆนิดนึงนะคะแต่ถ้าจากเดิมนี้นะคะ
อืม
คือจะมองเห็นชัดเลยนะคะแล้วมีความกังวลมาก
นี่ค่ะ ตรงคิ้ว แล้วก็ปากด้วย
กับคิ้ว แล้วก็ปากก็มาสักนะคะ
โอ้ ที่ปากเมื่อก่อนดำเป็นขอบดำ
เมื่อค่ะใช่ แต่ทีนี้ปากเนี่ย
อืม ค่ะ
สักแค่ครั้งเดียวนะคะ ก็คือ
อืม
มาทำแค่ครั้งเดียวก็มีความรู้สึกว่าถูกใจแล้วก็พอแล้ว ไม่ต้องซ้ำก็ได้
อืม
อันนี้การซ้ำนี่ขึ้นอยู่กับว่า นักคือคนซ้ำอ่ะอยากจะ เข้มหรือว่าอยากจะสีอ่อนโทนธรรมชาติ หรือว่าถูกใจหรือไม่ถูกใจ
ค่ะ
ถ้าถูกใจก็คือครั้งเดียวก็จบค่ะ
ค่ะครั้งเดียวก็สวยได้เลยค่ะ
ครั้งเดียวก็สวยได้แล้วค่ะปากสีชมพูธรรมชาติค่ะ
ปากสีชมพูธรรมชาติมากค่ะ ทาแค่ลิปมันหรือลิปสติกกลอสอะไรก็พอแล้วเนาะปากสวยมากค่ะ
ใช่ใช่ ค่ะแค่ก๊อซก็ สีจะขึ้นธรรมชาติเองค่ะ
คิ้วก็ปรับทรงให้ใหม่ดูดี
คิ้วก็ปรับทรงให้อย่างดี
ค่ะ ค่ะ แล้วการบริการที่โรงเรียนเราเป็นไงบ้างคะ
ถือว่า การบริการเนี่ยถือว่าเลิศมากค่ะ
เลิศมาก
คือคุณครูนี่เป็นกันเองมากและสอนนักเรียนได้ดีมากนะคะ
ค่ะ อันนี้ฝีมือนักเรียนเนาะเนี่ยขนาดฝีมือนักเรียนนะเนี่ย
จากที่ ใช่ใช่จากการสัมผัสมาคือมาที่นี่ประมาณ4 ครั้งนะคะที่มา
อ๋อสี่ครั้งค่ะ
ก็คือคิ้ว2 ครั้ง ปาก1 ครั้ง
อืม
แล้วก็มารับเงินมัดจำอีก1 ครั้งก็คือ4 ครั้ง
อืมค่ะ
การบริการเนี่ย คุณครูเนี่ยทุกท่านนะคะ คือกันเองมาก การคุยกันตลกกันบ้างอะไรแบบนี้นะคะ
ค่ะ
ก็คือทำให้นักเรียนก็ไม่เครียดด้วยนะคะ นักเรียนที่เรียนนะคะ
ค่ะ
และสอนนักเรียนได้แบบ ตอบโจทย์มากค่ะ
ค่ะ โอเคถ้าวันนี้ก็คือวันนี้มารับมัดจำคืนนะคะ ก็คือสองอย่างเนาะพี่เนาะก็คือคิ้วกับปากค่ะ
ใช่ค่ะสองอย่าง คิ้วกับปากนะคะอย่างละ 500
อย่างละ 500 นะคะ การที่เราให้หุ่นมัดจำคืนก็คือมัดจำมามัดจำเราก็คือเรากลัวเทนักเรียนนะคะ
ใช่ กลัวหุ่นเทนะคะเพราะว่าทางนี้เขาจะแบบล็อกไว้หมดแล้วว่าโอเควันนี้รับหุ่นแค่นี้สองคนหรือสามคนแต่ถ้าเกิดหุ่นไม่มาสักคนเนี่ยมันก็เกิดการเสียหายนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ใช่ อ่า โอ้ เสียหายค่ะนักเรียน่เขามาเรียนคอร์สหนึ่งก็5-6
ใช
หมื่นนะคะที่นี่ค่ะก็คือเราต้องก็คือการมัดจำก็คือแค่แบบไม่ให้หุ่นนะคะเทนักเรียนเนาะก็คือเพื่อที่จะให้เขามาให้เราตรง
ใช่ใช่ ไม่ให้หุ่นเทนะคะใช่ใช่เพราะบางทีคนคิดว่าเอ้ย ไม่อยากไปละวันนี้ไม่สะดวก
โอ
นัด้ไปแล้ววันนี้เอ้ยแบบนี้ใช่ใช่เพราะการที่
เสียหายเลยเนาะใช่ใช่
ล็อกนักเรียนไว้ล็อกหุ่นไว้ก็คือจำเป็นนะคะ
ค่ะ ก็คือแค่เงินมัดจำเนาะอย่างละ 500เองค่ะ
ใช่ใช่
ก็คือคุ้มมากเลยค่ะ
ใช่ คุ้มมากค่ะมาทำเนี่ยแบบโหแบบไม่ต้องคิดอะไรมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะโอเค วันนี้พอใจนะคะ วันนี้ก็คือโอเค
พอใจค่ะ
เราได้มัดจำคืนมัดจำคืนเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่างละ 500เนาะก็คือ 1,000 บาทนะคะพี่สุรีนะคะขอบคุณมากค่ะ
ใช่ใช่ อย่างละร้อยใช่ใช่ จ้ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ โรงเรียนเรานะคะ ได้มีและได้มีโปรโมชั่นนะคะ สักคิ้วตาปากนะคะ ในราคาโปรโมชั่นวันนี้นะคะ 2,999 บาทค่ะ คณะครูนะคะเป็นคนทำค่ะ ถ้าสนใจติดต่อได้เลยนะคะ 0997829242 ค่ะ ก็คือนัดเวลาล่วงหน้าได้เลยค่ะ กับครูเป้งครูสานะคะ และคณะครูทุกท่านที่อยู่ในนี้นะคะ อาจารย์นกแก้วด้วยค่ะ อาจารย์นกแก้วก็คือไม่มีโปรโมชั่นนะคะ แต่ก็คือมีแต่ของคณะครูนะคะ ช่วงนี้ค่ะ โปรถึงสิ้นเดือนนะคะ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อได้เลยค่ะ ตามนี้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ